อารมณ์มันพาไปว่ะ
บอย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น จำได้ว่าหลับอยู่นะ
ซ้อมกันมากี่รอบไม่เห็นมีอย่างนี้เลย
ฮะ
เกิดอะไรขึ้น นัดไม่รู้ไงถ้านัดรู้นัดอยากไปร่วมแจมด้วย อ๋อเหรอ
เอาตีทำไมเงียบเลยอ่ะ
ทุกคนกำลังอึ้งอยู่พี่
ผมไม่รู้ว่าผมดูคู่นี้ผมจะฟินหรือผมจะอ้วก ผมผมสับสน
ทีแรกในสคริปต์แกต้องมาห้ามกันไม่ใช่เหรอ
ก็เขาห้ามกันเต็มเลยอ่ะเราห้ามไม่ทัน
อ๋อเหรอ
โอ้โหนี่อย่างนี่เหรอเนี่ยนี่ต้นต้นกำเนิดของคู่จิ้นในตำนานเหรอครับเนี่ย
แต่ละคนสภาพไม่น่าเป็นคู่จิ้นได้เลยนะ
โอ้โหนี่
คืออย่างนี้ไม่ใช่หรอกคู่จงคู่จิ้นอะไรเป็นแค่แบบความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องอะไรกันอย่างนี้
ใช่
จริงๆทุกทุกคนแค่อยากจะคืนความสุขให้ประชาชนเท่านั้นเอง
มากกว่า ใช่
วันนี้ทุกคนจะได้รู้กันทั้งฮอไปเลยว่าเราอ่ะไม่ได้คิดอะไรกันเนาะพี่บอย
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลังไม่มีคนห้ามแล้วอ่ะ
เฮ้ยเด็กดูเยอะเด็กดูเยอะ
เดี๋ยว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 
สิบแปดบวกไม่ดี
เดี๋ยวก็ว่าเดี๋ยวนะต้นฉบับคู่จิ้นเป็นอย่างนี้นี่เองหลังๆถึงว่าแล้วฟันดาบกันยับเลย
เฮ้ยอะไร มันดาบอะไร
ชอบเล่นกีฬา
อ๋อ
อ่า เดี๋ยวถามหน่อย
ฮะ
คำถามสุดท้ายเคย featuring กันบ้างไหม
ครับ สองครั้งเฮ้ย ไม่เอาสิ
ไม่เคย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอารู้สึกหนาวขอใส่เสื้อได้ไหม
เดี๋ยว
เอาพี่ครับขอเสื้อหน่อย
เอาเสื้อมาใส่ครับทีมงานนะฮะ
พี่ขอเสื้อหน่อยนะ
คนดูไกลๆอาจจะไม่เห็นนะฮะเมื่อกี้มีตวัดลิ้นเกี่ยวดังป๊อกออกมาด้วยนะฮะ
แบล็คนะเมื่อกี้
inner สุดๆเลย
ภาพใช้แบล็ค
ตอนตอนซ้อมบอกว่าออฟออฟพี่ไม่ขอลิ้นนะ
ครับเลย
เมื่อกี้มันมีลิ้นมาด้วยวะ
inner เฮ้ยไปไปเน็กไม่เอานะอย่างนี้ไม่เอา
เป็นตัวอย่างที่ผิดไม่ดีไม่ดี
อย่างนี้ไม่เอา
นะ
ไปทำกันหลังไมค์
ตกลงเขาเป็นแฟนกันวะ
แหม ไอ้คู่ตีแพ้ก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่หรอกนะ ทุกอย่างคือการแสดง
ฮะการแสดงไม่มีอะไรทุกอย่างคู่จิ้นของเรานี่คือมิตรภาพดีๆความสัมพันธ์ดีๆระหว่างพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับผม
ครับผม
การแสดง
การแสดงพอแล้วพอแล้วเออ
เป็นเป็นการแสดงที่สมจริงมากนะฮะ เรียกว่าคืนความสุขไปจนเขาแทบอยากจะคืนกลับมาหมดแล้วนะตอนนี้นะฮะ
ครับผม
แต่ว่าใครอยากดูเวอร์ชั่นเต๋าคชาแบบพี่บอยออฟเนี่ย
อย่าไปเปิดประเด็นสิ
ไม่ใช่ จะบอกว่า อันนี้ผ่านมากี่ปีนะผ่านมากี่ปีแล้วสิบปี
ผ่านมา ปีที่แล้วนี่เองฮะ
ไม่ไม่ใช่ เอ เอฟ สองอ่ะ
อ๋อ เอ เอฟ สอง สิบปีครับสิบปี
ก็รอ เอ เอฟ สิบแปดนะฮะเดี๋ยวจะได้เจอคู่นี้เวอร์ชั่นแบบนี้นะครับตอน reunion รอบหน้านะฮะ
เอางั้นเลยเหรอ
เอารอบหน้าเลยนัดกันไว้ล่วงหน้านะฮะ
มันไม่ไม่ต้องถึงขั้นนั้นตอนก่อน
เดี๋ยว พี่นัทครับเดี๋ยว
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย
มันจะข้าม จะข้ามสิบสี่ไปได้ไงล่ะครับผมเฮ้ย
นัดต้นก็ต้องถึงก่อนสิ
ไม่ รุ่นเนี้ยเราคิดแนวทางการตลาดของเราใหม่แล้ว
ว่าไง
เราเห็นว่าน้องๆหวานกันมาก
เออ
เราเป็น
ยอมแพ้
ไม่ใช่ <laughs> เราเป็นคู่บูแล้วตอนเนี้ยเออตบจูบตบจูบอย่างเดียวเลยนะฮะ
กูบู
อะไรแบบซอฟต์ๆเราไม่มาทำแล้ว
อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไหนๆก็รวมรุ่นนี้ลอง
นะฮะ
featuring รวมกันสักทีนึงเลยไหม แบบว่าร้องเพลงอ่ะ
อ๋อ
ร้องเพลงร้องเพลง นะไหนๆคนจะได้สนุกสนุกกันสักเพลงหนึ่ง
เราว่าเดี๋ยวก่อนที่มันจะเลยเถิดไปกว่านี้นะฮะ เราก็เห็นรุ่นพี่ทำอะไรกันมาเยอะแล้วนะครับเอ่อยังไม่ได้ให้ซีนรุ่นน้องกันเท่าไหร่เลยนะครับ รุ่น คู่จิ้นรุ่นพี่อย่างพวกเราก็เลยอยากจะรู้ว่าไอเจตนารมณ์ที่เราพยายามสืบทอดกันต่อๆมาแต่ละรุ่นเนี่ยมันตกไปถึงรุ่นน้องแล้วมันมีสภาพอยู่ดีแค่ไหนนะครับก็ขอเชิญนันหงแล้วก็เอ็มน้ำด้วยนะครับ
จัดไปยาวๆเชิญครับ
เสียงหายไปไหนหมดแล้วล่ะ
จริงๆนะ ฉันขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีนะ แม้จะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่ แต่ใจฉันเองก็จะคอย ตามเธอไป อย่าอดนอน เมื่อเช้าเธอควรจะกินอะไรให้อิ่มไว้ แล้วรู้ดีเวลาจะไปไหนไกล ขับรถเธอง่วงก็จะไว้ หากแรงและเธอ ฉันยังอยู่ตรงนี้ตั้งใจทุกวัน เข้านอนเร็วๆทุกคืน จะได้พบเธอในฝันสิ่งที่ฉันไม่เคยลืมใจมันก็คอยจะถามเธอ อยู่ทุกที
คิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอบอก
ทุกวินาที
ฉันก็รัก ก็รู้ไหม ยังจำได้
คิดถึงจริงๆ
แน่
ใจได้เลย
พูดเลยดัง
ไม่ใช่จะเป็นเวลาที่เราฟัง แล้วจะเป็นเวลาที่เราได้คิดรักกัน แต่วันนี้ฉันมองที่ดาวแทนที่ดาวเธอ ทุกวินาที